แจกเมนูทำให้คนรักช่วงวาเลนไทน์ทาโร่เส้นปลากิมจิหมูนาเบะกระทะร้อน เห็น Pepper Lunch X ทาโร่เมนูน่ากินมาก ขอทำบ้างจะเป็นยังไงมาดูกันเลย สำหรับเมนูนี้นะคะ เหตุเกิดจากว่าแป้งเห็น Pepper Lunch X ทาโร่ในเพจของ Pepper Lunch แล้วคือเป็นของโปรดเราทั้งสองอย่างก็เลยขอลองทำตามบ้าง จะเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำกันเลย แป้งเริ่มทำจากส่วนของซุปกิมจิกันก่อนนะคะ ตั้งกระทะใช้ไฟปานกลางใส่น้ำมันงาลงไป ตามด้วยซอสโคชูจังแล้วก็กิมจิผัดให้เข้ากันดีค่ะ ใส่น้ำเปล่า พริกป่นเกาหลี แล้วก็ผงปรุงรสลงไปเลยค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ แล้วก็รอจนน้ำเริ่มเดือด เสร็จแล้วปิดไฟพักไว้ก่อน ต่อไปเรามาต้มทาโร่เส้นปลากันค่ะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป ต้มทาโร่เส้นปลาจนได้ที่ แล้วก็นำขึ้นพักไว้ ต่อมามาทอดไข่ดาวกันค่ะ ฉีดน้ำมันเล็กน้อยนะคะ ใช้ไฟอ่อน ทอดจนไข่ดาวสุกตามชอบ เสร็จแล้วเรามาประกอบร่างกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ยังไม่ต้องเปิดไฟ เรียงทาโร่เส้นปลาลงไป เรียงด้านข้างด้วยหมูสไลด์ตามด้วยเต้าหู้และไข่ดาว โปะกิมจิลงบนเส้นนะคะ แล้วก็โรยงาขาวบนหมูสไลด์เล็กน้อย เปิดไฟกลางไปทางอ่อน แล้วก็ใส่น้ำซุปกิมจิลงไปตามชอบ คลุกเส้นแล้วก็กิมจิให้เข้ากันนะคะ รอจนหมูสุกดีก็ทานได้เลย จะบอกว่ารสชาติมันเข้ากันดีมากเลยทุกคน แต่คงจะสู้ที่ร้านไม่ได้นะคะ ไว้ต้องไปลองชิมที่ร้านสักแมท นอกจากเมนูนี้นะคะ ทาง Pepper Lunch ยังมีทาโร่เส้นปลาซีฟู้ดกระทะร้อนด้วย ถ้าทานที่ร้านแล้วสั่งเมนูทาโร่กระทะร้อนเมนูไหนก็ได้ รับฟรีทาโร่ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาหนึ่งซองไปเลยจ้า สินค้ามีจำนวนจำกัดนะนอกจากนั้นนะคะ ทาง Pepper Lunch ยังมีเมนูทานเล่นเป็นนาโชเนื้อแล้วก็นาโชไก่ จะบอกว่าอร่อยมาก คือทาโร่กรอบกับซอสและเนื้อที่ผัดมานะคะ มันพอดีกันมากๆ ทุกคนอยากให้ไปลองจริงๆ สามารถไปลิ้มลองความอร่อยได้ที่ร้าน Pepper Lunch นะคะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่าลืมไปลองชิมกันดูนะคะ